พี่โป๊บกับพี่เคน
วางมวยแย่งเรา
ทะเลาะกันแย่งเราอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ข่าวนี้
หนูงงมากค่ะ มันไม่จริงแน่นอนค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้จักทางแบบ รู้จักส่วนตัวอยู่แล้วทั้งคู่เลยอะค่ะ คือมีเจอตามงานอะไรเงี้ย เป็นปกติคนอยู่ช่องเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่มีคุยส่วนตัวอะไรเลย เบอร์ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ
โอ้มีอันนั้น
ข่าวออกมาแบบนี้งงไหมครับมารี
ก
งงกับ
็งงค่ะแบบว่า เอ้ยมันไม่มีภาพไม่มีอะไรเลย มันออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวมันก็คงหายไปเองค่ะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ไม่มีพื้นฐานของความเป็นจริงเลย
เพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่มีใครมาขายขนมจีบเราใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ อาจจะแบบว่าคิดว่าเป็นอีกคนหรือเปล่า อาจจะแบบเข้าใจผิด
ไม่รู้จักมีเครียดกับข่าวไหมคะเพราะว่าเหมือนมีชื่อเราพาดพิงโยงไปให้สองหนุ่มนี้ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามันคือเรามั่นใจว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะกลัวไปทำไมในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิด ก็เชิญติกันตามสบายเลยค่ะ
มี feedback จากแฟนคลับของทั้งคู่มาถึงเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ หนูเพิ่งรู้วันนี้เองค่ะ นักข่าวเป็นคนบอกนี่แหละ ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
กลัวไหมคะว่าจะมีแฟนคลับเข้ามาอะไรกับเรา
ไม่ค่ะ ถ้ามาเขาก็หนูเชื่อว่าเขาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก เพราะมันก็คงไม่ยุติธรรมในเมื่อมันไม่มีอะไรแบบไม่มีหลักฐานอะไรบ่งบอกว่ามันคือความจริงนะคะ